อันนี้ นี่เอาให้มันหายมันหายมันหาย เอาให้นายมันถือตา
มาเตือน
ยืนให้มันเร็ว
เตือนตายนั่นเหรอ เอาถ่ายหน่องถ่ายถ่าย ถ่ายหน่อง ถ่ายเลยไม่ต้องให้มันหันหน้าก็ได้หน่องถ่ายเลย
อันนี้
อันนี้ มาแล้วแหละ
ยืนให้ถึงปล่อยมันเลยปล่อยมันเลยมันไม่ยัน เอา นี่
เอาถ่ายเลยหน่องกัน เอาเถอะ
เอา หยิบจอกก่อนนะ
เออช้างไม่ได้ไม่เบื่อได้ก็ยิบ
ต่ำเลย
<laughs> เล่มันเหรอ
ระวังมันแย่งนิ้ว
ไม่ได้หรอก อัดวิดีโออยู่
ตาย อันนี้มาเอาไหม
เราเอา
ให้มันเอาเองให้มันเอาเองนี่
บ้าว บ้าว
ฮะมันแย่งนิ้ว มาเอา
อย่างนี้คืออะไร ไม่ต้องรู้เลยหรอก
<laughs> ก็ตกใจก็ตกใจ
เออเอา
อันเดียวป่ะไปยิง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 นู้นยิง
มาดีเอาหมดเลยเนาะ
โด
เอาให้ตายตายนะหรอ
นี่อ่ะ
เบิดรอมาสักทีแล้ว เอายืนไหมยืนให้ตายตายนะหรอ
เอา
ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัด
เอา
อ่ะเสียส่งเสียส่งอ๋อ เอายืนอยู่ให้ตายตายอ่ะเอาให้ตาย
เอาแย่งเข้าไป
แย่งกันเดี๋ยวแย่งกันโอ้เดี๋ยวรอก่อนไอ้ตายตายอ่ะมาเออไอ้ตายตายนะ โอ้ตายตาย
ไม่ใจนิ้ว เอา
นี่เอาคันจืดออก
กินน่ะ
เป็น
ที่อ่านน่ะ สัตว์ไปเลย โยนโยน มึงให้เคยตรงอันเคยกิน
เออลองให้ตายตายนะหรอก พอแล้วพอแล้วพอแล้ว นั่นละยืนก็แล้ว <coughs> นู่นมาเยอะนู่นมาเยอะนู่นเอาเลยยืนเลยยืนเลย ยืนเลย นานๆกินเองแต่เราจะ
ก็ให้อาหารมันกัน
เขาให้อาหารไปแล้ว
เอามา